สวัสดีครับ เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีหลักเกณฑ์การรับรู้รายได้ตามมาตรา 70 ตรี แห่งประมวลรัษฎากร ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรา 70 ตรี ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทกผู้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนในกิจการผลิตยางตามบัตรส่งเสริมการลงทุน โดยบริษัทอยู่ระหว่างเริ่มทดลองการผลิตยางดังกล่าว โดยจำเป็นต้องส่งยางที่ผลิตภายใต้โครงการที่ได้รับการส่งเสริม ไปทดสอบคุณภาพในต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่จะส่งให้ R&D Center ของบริษัท A ในต่างประเทศ รวมถึงศูนย์ทดสอบของหน่วยงานท้องถิ่น ซึ่งขึ้นอยู่กับกฎระเบียบเกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าที่กำหนดในแต่ละประเทศ เพื่อรับรองว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยได้มาตรฐานตามที่บริษัทแม่กำหนด โดยการส่งออกไปทดสอบมี 3 ลักษณะดังนี้ 1. ส่งออกยางไปทดสอบในต่างประเทศ แล้วนำกลับเข้ามาในประเทศไทยภายใน 1 ปี โดยของนั้นยังคงสภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะใดๆ 2. ส่งออกยางไปทดสอบในต่างประเทศ แล้วนำกลับเข้ามาในประเทศไทยภายใน 1 ปี โดยของนั้นจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะไปจากเดิม เนื่องจากถูกทำลายระหว่างขั้นตอนการทดสอบ 3. ส่งออกยางไปทดสอบในต่างประเทศ โดยไม่ได้นำของนั้นกลับเข้ามาในประเทศ เนื่องจากถูกทำลายจนสิ้นสภาพ ไม่อาจนำกลับเข้ามาในประเทศได้อีก จึงขอหารือกรมสรรพากรดังนี้ 1. กรณีดังกล่าวข้างต้น บริษัทจะต้องมีการรับรู้รายได้หรือไม่อย่างไร ตามมาตรา 70 ตรี แห่งประมวลรัษฎากร 2. เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานและใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาการใช้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกิจการที่ได้รับการส่งเสริมได้อย่างถูกต้องตามประมวลรัษฎากร สำนักงานขอหารือว่า ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอน วิธีการอย่างไร จึงจะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 70 ตรี วรรค 2 แห่งประมวลรัษฎากร ข้อหาแนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ กรณีที่บริษัทส่งยางที่ผลิตภายใต้โครงการที่ได้รับการส่งเสริมไปทดสอบคุณภาพในต่างประเทศ เพื่อรับรองว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยได้มาตรฐานตามที่บริษัทแม่กำหนด หากการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศดังกล่าว เป็นการส่งให้แก่หรือตามคำสั่งของสำนักงานใหญ่ สาขา บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกัน ตัวการ ตัวแทน นายจ้าง หรือลูกจ้าง สามารถพิจารณาภาระภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ดังนี้ 1. กรณีที่เป็นการส่งสินค้าไปเป็นตัวอย่าง หรือเพื่อการวิจัยโดยเฉพาะ การส่งสินค้าไปนั้น ไม่เข้าลักษณะเป็นการขายสินค้าในประเทศไทย ตามมาตรา 70 ตรี วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร บริษัทจึงไม่ต้องนำมูลค่าของสินค้าที่ส่งไปเป็นตัวอย่าง หรือเพื่อการวิจัยโดยเฉพาะนั้นมารวมคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามมาตรา 65 แห่งประมวลรัษฎากร 2. กรณีที่เป็นการส่งออกสินค้าไปนอกราชอาณาจักรแล้วส่งกลับคืนเข้ามาให้ผู้ส่งในราชอาณาจักรภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ส่งสินค้าออกไปนอกราชอาณาจักร โดยสินค้านั้นยังคงสภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะใดๆ ซึ่งไม่ถือเป็นการขายสินค้าในประเทศไทยตามมาตรา 70 ตรีวงเล็บ 4 แห่งประมวลรัษฎากร หากบริษัทได้รับรู้รายได้จากการขายสินค้าตั้งแต่วันส่งออกไว้แล้ว บริษัทสามารถปรับปรุงยอดขายตามแบบแสดงรายการภาษี ที่ได้ยื่นเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ในรอบระยะเวลาบัญชีที่ส่งออกนั้น และนำสินค้าที่ส่งกลับคืนดังกล่าว มาคำนวณราคาสินค้าคงเหลือ ณ วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ตามมาตรา 65 ทวิ วงเล็บ 6 แห่งประมวลรัษฎากร